ลุยผ่านเลนจะพาทุกท่านไปชมโต๊ะหมู่บูชา ในรูปแบบศิลปะลาวล้านช้าง ที่ยังคงเหลือไว้ให้ได้ศึกษาเพียงแห่งเดียวในภาคอีสาน เป็นโต๊ะหมู่ที่มีรูปแบบเป็นเอกลักษณ์ นักโบราณคดีพบจารึกเป็นอักษรธรรม เนื้อความในจารึกบอกเล่าถึงการปกครองในยุคอดีต เป็นการทำความดีทดแทนการถูกคุมขัง ในยุคสมัยเจ้าคุณจันทร์หรือพญาประจันตประเทศธานีเจ้าเมืองสกลนครคนแรก ปัจจุบันโต๊ะหมู่หลังนี้ได้มีการจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์เมืองสกลนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ติดตามไปพร้อมกันครับ
ตอนนี้ใน มันข้อมูลการได้วัตถุมันหาย คือคือสมัยช่วงท่านอาจารย์สุรัตน์วรางรัตน์ท่านเป็นผอ.ศูนย์วัฒนธรรมเนี่ยท่านก็มีการรวบรวมรวบรวมแล้วก็ขอรับบริจาคก็ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าท่านได้มาจากไหนอันเนี้ย ถ้าเขาพูดถึงพระเจ้าคุณจันทร์ก็น่าจะวัดในเมืองผมว่า ครับก็เนี่ยเราเราก็เลยเอามาจัดแสดงครับซึ่ง ก็ทำความสะอาดเช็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 ดไปเช็ดมามันก็มีเศษแบบนี้ก็ขูดขูดขูดออกคือข้างๆจึงพบว่ามีจารึก เนี่ยครับ เนี่ยมีจารึกขีดอยู่ข้างๆไอ้จารึกข้อความข้อความโดยรวมคือ อ่าคนเนี้ยเขาบวช เขาบวชทดแทนการติดคุกในสมัยเจ้าคุณจันทร์ เขาน่าจะทำความผิดอะไรสักอย่างหนึ่งน่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือไม่ก็น่าจะเป็นข้าราชการอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาทำผิดเขาก็เลยบวชพอบวชเสร็จปุ๊บเขาก็เลยสร้างหอนี้กับพระ ทองคำ เพื่อที่จะถวายเป็นพุทธบูชานั้นพระทองคำก็หายเราหาไม่เจอแต่เราเจอหอนี้นะครับแล้วหอนี้เนี่ยถ้าถ้าเราดูดีๆมันคือโต๊ะหมู่เวอร์ชันอีสาน ซึ่งสวยสวยนะครับแปลกดี
นี่คือโต๊ะหมู่บูชา
ใช่เป็นโต๊ะหมู่บูชาครับและจริงๆมีหลังคา มีหลังคาขึ้นไปแต่ว่า ตอนตอนเจอไม่ไม่เห็นหลังคาแล้วแต่มันสวย ผมเคยได้มีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่ามันคล้ายๆกับหอผีเขาบอก สวยผมว่าถ้าใครชอบนะเอาไปออกแบบเพื่อทำเป็นโต๊ะหมู่ของอีสานแล้วก็ใส่ข้างบนข้างในใส่หลังคาเข้าไปหน่อย ลักษณะแบบนี้สวยสดงดงามและมีความเป็นเอกลักษณ์ของเมืองสกลนครซึ่งก็น่าสนใจครับในอนาคตถ้ามีใครมีฝีมือเชิงช่างลองเอาไปปรับประยุกต์แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่เพื่อ เอาไว้ประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญในในวัดวาอารามก็จะถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ในในความเป็นอีสานเนี่ยต้องต้องเข้าใจก่อนว่าวัฒนธรรมแรกที่ที่ถือเป็นวัฒนธรรมเด่นก็คือวัฒนธรรมผี ก่อนนะครับวัฒนธรรมผีจากผีค่อยมาเป็นพุทธที่เป็นพุทธมหาพุทธเถรวาทจากพุทธเถรวาทค่อยมาเป็นพุทธมหายาน คราวนี้ ผีเนี่ยชาวบ้านอีสานเนี่ยเขาจะมีผีอยู่สองสองมุม มุมแรกคือผีอยู่ที่มุมบ้าน เรียกว่าผีแจ อยู่มุมใดมุมหนึ่งของบ้านภายหลังเนี่ยจากผีมุมบ้านกลายเป็นผีอยู่บนหิ้ง ก็คือทำหิ้งผี พอทำหิ้งผีเสร็จปุ๊บนี่บนหิ้งนี่ก็อาจจะ ประดับด้วยไม้ยอย้อมสี ย้อมสีขมิ้นเพื่อให้เป็นสีเหลืองไม้ยอป่าย้อมสีอย่างเงี้ยครับเอาไว้บนบนหิ้ง ก็มีขันห้ามีดอกไม้มีขันหมากเบงภายหลังจากการเปลี่ยนแปลงจากนับถือผีเขาจึงเอาพระพระพุทธรูปนี่ที่แกะจากไม้ก็ดีหรือพระดินปั้นก็ดีไว้บนหัวจึงเรียกว่าพระเจ้าอยู่หัว เรียกว่าพระเจ้าอยู่หัวภายหลังมาเนี่ยคำมันก็เลยกร่อนเรียกว่าเจ้าหัว และคำนี้ก็ถูกเอาไปไว้เรียกพระสงฆ์ที่อยู่วัดว่าเจ้าหัว แล้วเราก็ไปเรียกเนนว่าเจ้าหัวน้อย เรียกไปเรียกมาเสียงมันก็เพี้ยนจากเจ้าหัวน้อยกลายเป็นจัวน้อย อีสานก็เลยเรียกเนนว่าจัว เรียกพระว่าเจ้าหัวจริงๆมาจากว่าพระเจ้าอยู่หัวเพราะสร้างสร้างเป็นหิ้ง ภายหลังจากเป็นหิ้งเนี่ยพอ พอนับถือพุทธ เวอร์ชั่นสยาม คำว่าพุทธเวอร์ชั่นสยามนี่คือมีทั้งพุทธที่เป็นพุทธ คามวาสีคือวัดบ้าน แล้วก็พุทธอรัญญวาสีคือพุทธวัดป่าพุทธวัดป่าก็ เป็นธรรมเนียมที่เราได้มาจากธรรมยุตนะครับธรรมยุติกนิกายเนี่ย ในวัฒนธรรมในสมัยรัชกาลที่สี่รัชกาลที่สี่นี่มีการเอาโต๊ะ เหมือนโต๊ะธรรมดาเนี่ยแล้วพระพุทธรูปวาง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 เราเรียกว่าโต๊ะนะครับ พอในสมัยรัชกาลที่เรียกว่าม้าขออภัยเรียกว่าม้า แล้วภายในยุคถัดมานี่ก็มีการทำม้าตัวเล็กๆเอามาวางซ้อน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 กันใส่แจกันใส่นู่นใส่นี่เรียกว่าม้าหมู่ เรียกว่าม้าหมู่ในสมัยรัชกาลที่สี่พอในในสมัยรัชกาลที่ห้าเปลี่ยนชื่อจากม้าหมู่เป็นโต๊ะหมู่ ในในยุคนั้นเองนี่คนอีสานเนี่ย ก็ไม่ได้ใช้โต๊ะหมู่แบบนั้นแต่โต๊ะหมู่อีสานหรือหรือม้าหมู่ม้าม้าเอาไว้ตั้งหรือโต๊ะเอาไว้ตั้งพระพุทธรูปในของอีสานนี่ มันมีความคล้ายกับธรรมาสน์มากเลย เข้าใจว่าหรือเดาหรือสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นธรรมาสน์ที่ไม่ได้ใช้งานแล้วมีลักษณะตั้งขึ้นแล้วก็เป็นคอกเหมือนธรรมาสน์ปกติแล้วพระพุทธรูปวาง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  ภายหลังก็มีการปรับปรุงให้มีความสวยสดงดงามขึ้นเริ่มมีการทำเป็นชั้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 นขึ้นก็มีลักษณะเหมือนบุษบกเหมือนอาคารนะครับอาคารหลังเล็กๆซึ่งเอาวางไว้ อันเนี้ย วัฒนธรรมนี้ก็ก็มีอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ค่อนข้างหาย หายไปกลายเป็นว่าเราไปนิยมม้าหมู่ม้าหมู่หรือโต๊ะหมู่ที่เราเห็นในปัจจุบันเป็นวัฒนธรรมจีนซึ่งเข้ามาในสมัยรัชกาลที่สี่ และเราก็เอามาใช้แล้วเราก็เรียกว่าโต๊ะหมู่บูชาในปัจจุบันส่วนโต๊ะหมู่แบบสไตล์แบบอีสานซึ่งเป็นโต๊ะจริงๆหรือเป็นโต๊ะ มี มีการมีมี layer ที่ต่างกันเหมือนขั้นบันไดไอ้แบบนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับในในพิพิธภัณฑ์เมืองสกลนครของเรายังคงมีอยู่ของเก่าน่าจะเหลืออยู่แค่ชิ้นเดียวในภาคอีสานที่ที่ให้เห็นว่าเนี่ยคือโต๊ะหมู่ที่เป็นสไตล์หรือเป็นเวอร์ชั่นของของคนอีสาน ที่ยังไม่ได้รับวัฒนธรรมจากม้าหมู่ของของสยามเข้ามานะครับ จากจารึกนะครับพอดีโต๊ะหมู่ตัวเนี้ย มันมีจารึกอยู่ข้างๆมีจารึกอยู่ข้างๆเขาเขียนไว้เป็นอักษรธรรม เขาเขียน ข้อความคร่าวๆโดยสรุปว่าเหมือนกันกับเขาทำผิดอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเขาจึงขอบวช คราวนี้ไอ้การบวชของเขานี่ไม่เราเราไม่ทราบว่าเนื่องจากข้อมูลไม่สมบูรณ์จึงไม่ทราบว่าเขาบวชภายหลังจากเขารับโทษแล้วหรือเขาบวชตอนเขาอยู่ในโทษอันนี้ไม่ทราบ แต่ เข้าใจว่าในข้อความนี่คือเมื่อเขาทำผิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เขาจึงขอบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลไถ่บาป ในการไถ่บาปของเขาเขาจึงทำ โต๊ะหมู่ เขาเรียกว่าโฮงพระเนี่ยทำโฮงพระเนี่ยขึ้นเพื่อเป็นของไถ่บาปพร้อมกันกับพระคำพระคำพระทององค์หนึ่งของเขาเอาไว้นะครับก็สร้างในสมัยเจ้าคุณจันทร์ปัจจุบันเราก็ได้รับบริจาคมาซึ่งทะเบียนณตอนนั้นก็สูญหายเราจึงไม่ทราบว่าเราได้รับบริจาคมาจากใครแต่ข้อความชัดเจนว่า สร้างขึ้นในสมัยเจ้าคุณจันทร์ก็คือพระยาประจันตประเทศธานีแน่นอนนะครับเราได้มาที่เป็นเป็นตัวของโต๊ะอาคารแต่ว่าเป็นรูปอาคารย่อๆนะครับแต่เราตัวหลังคาเราไม่ได้มา หรืออาจจะเคยได้มาแล้วหายก็ไม่ทราบเพราะว่าเข้าใจว่าได้รับบริจาคมาช่วงพอศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าหรือสองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่ง ก่อนหน้านี้มหาวิทยาลัยเราก็เคลื่อนไปเคลื่อนมาครับมูฟของไปนั่นบ้างมานี่บ้างก็เลยทำให้การเคลื่อนที่ไปมาก็อาจจะ หล่นหายระหว่างทางก็ได้ครับแต่ก็เป็นเป็นโต๊ะหมู่ที่มีความสวยสดงดงามอยู่พอสมควรนะครับ การการปกครองในสมัยโบราณเนี่ย เราต้องเข้าใจว่าเขาเขาเรียกการปกครองสมัยนั้นว่าการปกครองแบบสร้อยสายคำสร้อยสายคำนี่มันเป็นทั้งชื่อวรรณกรรมนะครับมีวรรณกรรมเรื่องนี้ด้วยเรื่องสร้อยสายคำและมันเป็นรูปรูปแบบการปกครอง การปกครองแบบสร้อยสายคำสมัยก่อนหมายความว่าใช้กฎหมายคล้องไว้แต่กฎหมายนั้นจะต้องคล้องให้เกิดความไมตรี ประดุจทองคำฉะนั้นกฎหมาย ปรับไหมเล่าไหไก่ตัวในยุคโบราณเนี่ยทำไมต้องเล่าไหแล้วต้องไก่ตัว แล้วทำไมต้องไหมไหมเป็นวัตถุ ที่ใช้ ซื้อขายได้ เป็นสินค้าก็ได้พูดง่ายๆว่าเป็นของที่มีมูลค่าเป็นของที่มีมีคุณค่าทางการเงินทางเศรษฐกิจ แต่เหล้ากับไก่นี่คืออะไร คู่กรณีคู่โทษเมื่อไกลเกลี่ยเข้าใจยอมความกันเรียบร้อยแล้ว จึงเอาไก่ไปทำอาหาร จึงเอาเหล้าไปให้กันกิน หมายถึงให้คู่โจทก์จำเลยกินข้าวกินน้ำด้วยกันเป็นสัมพันธมิตรทำไมเป็นสัมพันธ์อ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นฉันมิตรไมตรีกัน เขาจึงเรียกกฎหมายในยุคนั้นว่ากฎหมายหลักคำสร้อยสายคำไม่ไม่ใช่ว่าปรับเหล้าไหไก่ตัวแล้วเอาไหเอาไก่แล้วเอากลับบ้านใครบ้านมันไม่ใช่อันนี้อันนี้คือหลักกฎหมายโบราณฉะนั้นกฎหมายโบราณเป็นกฎหมายประนีประนอม ไม่ไม่ใช่กฎหมายที่ประหัตประหาร ไม่ใช่ว่าจับคนแล้วตัดหัวฆ่าทิ้ง เป็นกฎหมายที่ประนีประนอมมีความเป็นญาติมิตรฉันมิตร นะครับภายภายหลังก็เราค่อยไปใช้กฎหมายชาติพอกฎหมายชาติก็เริ่มมีความเข้มข้นเข้มแข็งมากขึ้น แต่กฎหมายท้องถิ่นเป็นกฎหมายประนีประนอม เสียมากกว่า ที่เราเรียกกันว่ากฎหมายสร้อยสายคำบ้าง หรือกฎหมายเสียผีบ้าง หรือกฎหมายผิดผีบ้าง อันนี้เป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ ซึ่งก็ปรากฏอยู่ในตัวจารึกซึ่งเขียนอยู่ข้างๆ เพราะเราจะเห็นว่าเมื่อรับโทษเสร็จหรือในระหว่างรับโทษเนี่ยเขายังมาบวชเพื่อไถ่โทษด้วยซ้ำแสดงว่าการไถ่โทษเขาเนี่ยต้องต้องไถ่โทษด้วยลักษณะที่ยอมรับกฎหมายบ้านเมือง ก็คือยอมรับโทษบ้านเมือง และท้ายที่สุดเขายังไถ่โทษในใจเขาด้วยก็คือการที่เขาต้องไปบวชด้วย เพื่อขัดเกลาจิตใจเขา นั้นลักษณะการปกครองบ้านเมืองในในยุคนั้นก็จะเป็นแบบนั้น คือคนสมัยก่อนทำไมต้องปรับไหมไก่ปรับไหมเหล้าไหไก่ตัวแล้วไก่กับเหล้าจะเอาไปทำไม ก็เอาไปทำให้กันกิน เพื่อให้เป็นเป็นญาติมิตรเป็นฉันมิตรกัน เน้นหลักการมันเป็นอย่างนั้นเอง แล้วสังคมมันไม่ได้กว้างทำไมต้องต้องทำอย่างนั้น สังคมมันไม่ใหญ่ สังคมหมู่บ้านมันมีอยู่แค่เท่านี้ ถ้ามันไม่สามัคคีกันวันนี้เนี่ยฆ่ากันตายแน่นอนในอนาคตเนี่ยแนวคิดแบบนี้มันเป็นแนวคิดของสังคมเล็กครับ อ่าถ้าเราคิดง่ายๆเหมือนสังคมสมัยพ่อขุน ที่เราเรียกว่าสังคมพ่อขุนรามคำแหง สังคมที่เป็นสังคมพ่อลูกสังคมครอบครัว มันไม่ใช่สังคมเมืองที่เป็นเป็น city ที่ขนาดใหญ่มากๆ แต่อันนี้มันเป็นสังคมครอบครัวดังนั้นสังคมครอบครัวก็เป็นสังคมประนีประนอม กฎหมายก็จะเป็นกฎหมายประนีประนอม จะเป็นลักษณะแบบนั้นครับ